ค่ะใส่ผ้ากันเปื้อนนะลูกนะใส่ใส่ให้ถูกเอาลองสวมหัวก่อนลูกฝึกฝึกใส่นะ ฝึกใส่
ไปไหน
กลับด้านแล้วกลับด้านแล้วค่ะอ่าอ่า
เพื่อนมาใส่
ใส่ให้ถูกลูกใส่ให้ถูกอ่ะ
ใส่แล้วเข้าแถวไว้ก่อน
จับให้ถูกที่จับชาย จับชายผ้า จับชายผ้า จับชายผ้าค่ะนี่ตรงนี้ค่ะอ่ะ จับชาย
เพื่อนมาใส่
อ่าสวมหัว
เออปล่อยเขา
สวมหัวค่ะเออ
น้องน้ำหวานมานี่ยังไม่ได้ให้ไป
สวมหัวเอาแขนใส่ลูกแขนใส่
ก่อน
แขนใส่อ่าใส่เลยค่ะ สวมหัวเลยลูกสวมหัวเลย สวมเลยครับ อ่า อ่า สวมหัวเลย อ่า ใส่ถูกไหมคะ แบบนี้ถูกไหมลูกถูกไหม ถูกไหมคะ ไม่ถูกเลย ใส่ใหม่ใส่ใหม่ถอดใส่ใหม่ถอดใส่ใหม่ อันนี้สวมหัวครับ สวมหัวเลยเนี่ย สวมหัว โอ้โห เก่งมากครับ ไหนดูซิใส่เป็นแล้วไหนให้ครูดูก่อน ไหนมาดูใส่เป็นแล้ว เก่งมากเลย อ่าอ้าวเยี่ยมปะไปนั่งที่สัญลักษณ์ค่ะใส่แล้วไปนั่งที่สัญลักษณ์ครับ ใส่เลยค่ะ สวมหัว อยู่ค่ะที่ป้ายค่ะ ไปดูซิเพื่อนเขาเห็นเห็นไหมเนี่ย รู้ไหนคะ ก็ดูสิตรงนี้นะคะ ตรงไหนล่ะ อ่า ใส่ถูกไหม ใส่ให้ถูก เอาสัญลักษณ์มาไว้ให้ด้านหน้าลูก โอเค เอาสวมลงไป ดึงลงไปค่ะ อ่า สัญลักษณ์เอาไว้ด้านหน้า อ่าสวมเลย สวมเลยลูก สวมเลยครับตาต้า อ่า สวมไป ถูกไหม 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 อ่า ดูสิ ของหนูอยู่ไหน ไปดูสิคะส้มอยู่ไหน ไปดูสิคะส้มอยู่ไหน อ่า ดูมีค่ะ มีทุกคนลูก เสร็จแล้วไปนั่งตรงสัญลักษณ์ อ่า นี่อะไรคะ อะไร อะไร อ่า สวมมา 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 ปึ๊บ อ่า ใส่ได้ยัง สวมลงไปเลยลูก นั่นแหละ อ่า เก่งมากค่ะ ไป เข้าห้องเลย เสร็จแล้วไปนั่งที่สัญลักษณ์ลูกไป ไปเลย นั่งลงลูก นั่งลง ไปเอาผ้าก่อนหนูยังไม่มีผ้าเลย ไปดูซิผ้าได้ยัง เป็นเอกได้ผ้ายัง ใครยังไม่ได้ผ้าเดินไปดู ดูซิลูกสัญลักษณ์รูปอะไรคะ
เจ้าครูหาให้ดูหน่อย
อ่ะดูสิคะรูปอะไรของหนูรูปอะไรคะ
โมเดลอ่ะ
รูปอะไรคะ นี่ฝั่งนี้ค่ะ ผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ลูก ผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ เจอยัง